สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เป็น อี พี สอง นะครับ ก็สำหรับ tanin t-315 นะครับ ที่บอกว่าจะมารีวิว ที่ค้างไว้นะครับ ก็คลิปสองก็จะเป็นรีวิวคลื่นสั้นนะครับ คลิปแรกที่ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้ว คลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นภาค เอ เอ็ม นะครับ ที่บอกว่ารุ่นนี้ตัวนี้นะครับ หมายถึงตัวนี้ที่มันรับคลื่นสั้นได้ดีมากๆเลย แล้วก็ เอ เอ็ม ก็ดีนะครับ ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะพามาฟังนะครับคลื่นสั้นนะครับว่าคลื่นสั้นเนี่ยที่เขาพูดกันนะครับ แล้วก็คนที่ไม่เคยฟังเนี่ยมันจะฟังยังไงเสียงยังไงความคมชัดหรือยังไงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขออธิบายเพิ่มเล็กน้อยนะครับ จากคลิปที่แล้วก็ตามที่แจ้งนะครับ ก็คือความยาวคลื่นของคลื่นสั้นนะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดถึง เอ เอ็ม แล้วนะครับ เพราะ เอ เอ็ม ได้ถ่ายไปคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคลื่นสั้นนะครับ ก็ความถี่จริงๆมันตั้งแต่สามเมกะเฮิรตซ์จนถึง สามสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็คือของธานินเขาจะเริ่มที่ สองจุดห้า จนถึงประมาณ ยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ถึง สามสิบ ก็มันอยู่ในในย่านประมาณนี้นะครับ แต่แต่ละช่วงความถี่เขาจะแบ่งกันนะครับ ก็คือตั้งแต่ สองจุดห้า จนถึงประมาณ สิบ หรือ แปด เนี่ยนะครับ ประมาณ แปด อะไรเงี้ยนะครับ เมกะเฮิรตซ์นะครับ คลื่นสั้นเป็นเมกะเฮิรตซ์ อ่าอันนี้จะเป็น เอส ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ส่วนถัดมานะครับเขาเขียนว่าตั้งแต่ หก เมกะเฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอส ดับเบิลยู สอง นะครับ จากที่ผมเคยประสบการณ์แบบทดสอบฟังยี่ห้ออื่น รุ่นอื่นนะครับ ยี่ห้ออื่น ก็คือเทียบกันแล้ว สอง แบรนด์เนี่ยนะครับ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ยมันจะรับได้น้อยกว่านะครับ จนถึงรับไม่ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะรับไม่ค่อยได้ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ แต่ เอส ดับเบิลยู สอง เนี่ย ถ้าเครื่องยี่ห้ออื่นนะครับ ที่เขาพอฟังได้นะครับ เขาก็จะรับได้ดีอ่าตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็คือ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ก็รับได้แต่ได้น้อยกว่า เอส ดับเบิลยู สอง พูดง่ายๆ คือความถี่ย่าน สองจุดห้าสาม เนี่ยนะครับ จนถึงประมาณ สิบ เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับ ก็มันจะรับสถานีได้น้อยกว่านะครับ เข้าใจว่าส่วนใหญ่เขาอาจจะส่งกระจายเสียงในย่าน เอส ดับเบิลยู สอง กันซะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเฉยๆ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาจากอธิบายคลิปที่แล้วสำหรับคลื่นสั้นนะครับ ก็คือคลื่นสั้นมันจะเป็น เอ เอ็ม ก็มีนะครับ ระบบ เอ เอ็ม ก็มีระบบ เอฟ เอ็ม ก็มีนะครับ แต่ระบบ เอ เอ็ม มันจะได้ไกลกว่าไกลกว่าในระบบ F เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ หมายถึงอันนี้พูดถึงคลื่นสั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นธรรมดาครับความถี่ต่ำมันจะส่งได้ไกล แต่คุณภาพนะครับ คุณภาพเนี่ย มันแทบจะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับแล้วสัญญาณมันจะขาดขาดหายหายมากเลยนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าธานินเขาเลยเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นระบบ เอฟ เอ็ม แทนนะครับของคลื่นสั้นนะครับ ก็เลยมันก็เลยรับได้ชัดกว่านะครับชัดกว่าวิทยุโดยส่วนใหญ่ทั่วไปที่เขา ส่งมาระบบ เอ เอ็ม นะครับของ ของคลื่นสั้นนะครับ ก็ตาม ที่ข้อมูลที่เขา มีบอกกันนะครับว่ามันก็มีทั้ง เอฟ เอ็ม และ เอ เอ็ม นะครับก็ส่งเข้ามาเป็น คลื่นสั้นนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น เอฟ เอ็ม อย่างที่บอกนะครับระบบ เอฟ เอ็ม แล้วนะครับความถี่ เนี่ยนะครับอันนี้ก็ก็คืออธิบายกันนะครับส่วน เดี๋ยวผมจะให้ดูความสำคัญของตัวนี้นะครับ ไฟล์ tuning ตัวนี้นะครับว่าเราจะเลื่อนมันชัดยังไงนะครับส่วนเสาอากาศนี่ผมก็จะดึงพอประมาณนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับหมายถึงว่าถ้าถ้าเป็นคลื่นสั้นนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับพอดีรอกันหลายวันเลยนะครับ วันนี้พร้อมก็เลยมารีวิวต่อนะครับอันนี้เป็น อี พี จบนะครับ อี พี ที่สองนะครับจะไม่ให้ยาวเกินไป ส่วนไฟผมก็ใช้หม้อแปลงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ตำแหน่งเดิมที่นั่งแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับผมถ่าย น่าจะประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงครึ่งมันอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยนะครับ บางทีถ้าอากาศเปิดหลังฝนตกหรือว่าช่วงค่ำๆอะไรเงี้ยนะครับมันจะรับได้ดีกว่ามันไม่ไม่เท่ากันนะครับการรับได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ เอส ดับเบิลยู สอง ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเป็น เอส ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ให้ฟังกันเลยนะครับ
此中心可以开展目前世界上最长企业试验。国网福建省电力有限公司科技部主任。
地，具备二五兆瓦级、一百五十米级电机组仿真分析运行测试和特性评价能力，对突破海上风电关键核心技术具有重要的基础作用和示范效应。
基地计划于二零二四年整体建成投。技术研究、检测认证、设备制造、现场。
电项目，广西防城港海上风电项目建设正稳步推进。防城港海事局成立工作专班，开展一对一服务，助力广西海上风电项目与海上航运协调发展。防城港海事局通海管理处副处长杨清泰。
目前，海上风电施工区域有十六艘船舶、三百七十名船员、七十三名施工操作人员参与施工。
全部建成，投产后可实现年发电量二十点五七亿千瓦时，可以满足两百万个家庭全年用电量，减少二约一百五十五万吨。
接下来扫描一组国内简讯。
财政部达四十八点四六亿元中央自然灾害救灾资金，支持河北、吉林、黑龙江等地开展受灾群众冬春临时生活。
有时候让你想想想，哎呦，这个就是要不接下来可能要错过了，就是想想想，一边想旁边就放在这里。
为海为湖为头，一市有千芳进化国家菜市场。洞头文化馆的展厅内面挂满了渔民为书文的得意之作，用色彩斑斓的画笔为。
段新建工程虎巴隧道左洞今天凌晨贯通，标志着拉日高速公路工程逐步完工，为该工程明年六月底。
全国最顶尖的，他们对我们洞头的渔民画感觉非常新奇，因为什么呢？
向尼泊尔等周边国家的交通纽带。
旅居英国的大熊猫阳光和甜甜今晨已安全抵达成都双流机场。二零一一年十二月，根据苏格兰皇家动物学会与中国野生动物保护协会达成的协议，阳光和甜甜来到英国爱丁堡动物园，并度过了十二年。
您正在收听的是中央人民广播电台中国之声新闻和报纸摘要。
本台消息，中华人民共和国政府与巴勒斯坦国所提供的援助物资计四十车，包括救灾物资、卫生物资以及医疗物资。
管理学，实际上我是对对。
库和其他基础设施，以军地面。
प्रतिमायाः अनावरणं कृतवान्। श्रीमोदी अत्रावसरे त्रयोविंशत्यधिक द्विसहस्रतमवर्षीये नौसेना समारोहे अपि भागं गृहीतवान्। प्रधानमन्त्री सिन्धुदुर्गस्य तारकर्ली सागरीय।
อในสาบลูนะแต่ละ ကြည့်ပြီးဘုရားတော်ပါပါတယ်။ဆိုတော့အခုဘုရားတော်ခက်ခဲပါတယ်။
红军小伙陈笑凡在风靡全球的《我的》。
The amount of snowfall to ski or snow, whatever it may be.
Yeah, but now it's the beautiful winter.
Exactly.
And people get to enjoy snow, peak season, and they're doing much more than just offering a place.
Peak season.
过去二十四小时内，卡桑旅在加沙地带不同地有通信和互联网服务完全中断。
पूर्व क्षेत्रात् पराजितः। Z P M इति दलं विज्ञप्तं यत् अद्य दलस्य समेषां विधायकानां दलस्य वरिष्ठ नेतॄणां च
这个信息嘛，奥尼你说了就，你就是把不老东西的人，但是老们叫你给伢不老西的人，你还没叫你个了嘛？
Allow people to not only engage in traditional sports.
并
强造成包括犯罪嫌疑人在内的五人。联社今日美国和
山药具有补脾养胃、生津益肺。
显示，美国二零二三年已经受害者死亡总数达到一百。
山药温和并
新的服务信息。
固有。
Well, enthusiasm in winter sports as indicated by the
第一样肉在口中化开，或甜，真好。记了，别提了。
So as a result, I think I, there's plenty of potential.
和山药的滋补仙气，带皮吃是。
شنونده های گرامی، این بود داشته های این برنامه. تا چند لحظه دیگر همکارانم برنامه خبری بخش پشتو را پیشکش خواهند کرد. من و همکارانم خانم
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเป็น เอส ดับเบิลยู สอง นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลื่นสั้น เอส ดับเบิลยู หนึ่ง กันต่อเลยนะครับ
中国国际广播电台华语广播，每日用汉语。
小房的喧嚣。
却想在横滨中华街找。
第一次见到面试。
在同时区，采撷同一缕星光，于不同纬度聆听同一片山河。
ครับท่านผู้ชมครับก็รับชมรับฟังไปแล้วนะครับอันนี้เป็น วิทยุคลื่นสั้นต่างประเทศนะครับที่บอกว่ารับฟังได้ข้ามทวีปนะครับ ก็คนไม่เคยฟังก็ อาจจะไม่สนใจหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับหรือก็เลยอาจจะไม่ทราบนะครับว่า เขารับฟังแล้วมันมีรายการอะไรมันก็จะมีครบนะครับ ก็มันจะมีเพลงข่าวโฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีของต่างชาติฟังดีๆนะครับมันก็จะมีของชาติอื่นด้วยนะครับมี ของทางฝั่ง คน ชาติ ของจีนส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมี ทางออกแขกๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะ เสียงแล้วก็ วันนี้ของญี่ปุ่นจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ปกติแล้ว บางช่วงจะได้ยินของญี่ปุ่นของเขมรของ อันนี้นะครับ เวียดนามอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้ยินหมดเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ได้ยินส่วนใหญ่จะเป็น จีนนะครับ จีน ก็ถ้าท่านผู้ชมฟังภาษาจีนออกได้สบายเลยนะครับฟังฟังเหมือนอยู่ประเทศจีนเลยนะครับเพราะว่าสถานีเยอะมากเลย ถ้าเครื่องคุณภาพดีๆรับได้ดีแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ จะรับไม่ได้ดีเท่านี้นะครับคลื่นสั้นนะครับสังเกตดูได้นะครับวิทยุท่านมีคลื่นสั้นจะรับได้ ไม่ไม่ไม่ดีเท่านี้นะครับตัวนี้ รับดีมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับวิทยุคลื่นสั้นนะครับของธานินทร์ t-315 เป็น อี พี สอง นะครับต่อจาก อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วก็ จะรีวิวเฉพาะภาค เอ เอ็ม อันนี้ก็จะรีวิว คลื่นสั้นนะครับ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง เอส ดับเบิลยู สอง นะครับก็ก็ขอจบคลิปเลยนะครับ อี พี นี้นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ